มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวรุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสีห์ ล่วงการผ่านไปสองพันกว่าปีโลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมาพระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา มารวมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวฬุวันยามบ่ายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
ทรงมุ่งดับทุกโศก
ดับทุกโศก
แด่ชาวโลกทั้งหลาย
เพื่อเป้าหมาย สู่พระนิพพาน
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่
คมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย ย จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา
ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย